กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย แถลงข่าวจัดงาน มหกรรมการแข่งขัน และเผยแพร่ศิลปะมวยไทย กับศึกมวยไทย วิถีถิ่นไทย ที่จะจัดขึ้นภายในงาน MotoGP รายการ พี ดี ที Thailand กลางปี สองพันยี่สิบสอง จังหวัดบุรีรัมย์
กีฬามวยไทยถือว่าเป็นยอดแล้วก็สุดยอดหรือเราเรียกว่า Kings of Combat Game นะคะ ก็ฝากน้องนักกีฬาว่าให้เต็มที่ให้เขาเห็นว่ามวยไทยมันออกอาวุธได้เต็มพิกัดจริงๆนะคะ และเป็นสุดยอดของกีฬาต่อสู้จริงๆนะคะ แล้วในอนาคตเนี่ยมวยไทยจะไปต่างประเทศ แล้วก็เกิดซอฟต์พาวเวอร์จริงๆค่ะ
เชิญเชิญนะครับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตและแฟนๆหมัดมวยทั้งประเทศนะครับได้เข้าไปชมการแข่งขันครั้งนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์หรือพี่น้องทั้งประเทศ
ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยจะจัดขึ้นณเวทีมวยชั่วคราว หน้าสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้